สวัสดีค่ะวันนี้ทางร้านนะคะจะไม้นำกล้องสำหรับติดรถบรรทุกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น4 Channel นะคะ บันทึกทันทีเมื่อสตาร์ทรถนะคะ แยกเป็นไฟล์วิดีโอกล้องหน้าหลังซ้ายขวานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูเบื้องต้นนะคะ ตัวนี้ความชัดที่กล้องหน้านะคะ 1080 กล้องหลังนะคะ VGA นะคะ สามารถดูไฟล์วิดีโอที่ตัวกล้องได้เลยนะคะ กดมาตรงเล่นภาพนะคะ แยกเป็นกล้องหน้าซ้ายขวาและกล้องหลังนะคะเราก็สามารถเลือกดูได้นะคะ ส่วนวิธีการต่อสายนะคะ สายสีเขียวนะคะ ต่อกับไฟถอยเพื่อให้เวลาเราถอยมีเส้นถอยนะคะ ส่วนสายสีเทานะคะ ต่อกับไฟที่ด้านขวานะคะ เมื่อเวลาเลี้ยวขวาไฟ ภาพก็จะตัดมาที่ด้านขวานะคะ ส่วนสายสีน้ำเงินนะคะ ต่อกับไฟด้านซ้ายนะคะ เมื่อเวลาเราเลี้ยวซ้ายนะคะ ภาพก็จะตัดมาที่กล้องด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนกล้องหลังนะคะ เป็นมุมมอง 170 องศานะคะ หรือลูกค้าสามารถแชทสอบถามทางร้านก่อนกดสั่งซื้อได้นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เป็นตั้งบนคอนโซลนะคะ มีอุปกรณ์ไปให้นะคะ ใส่เมม มีช่องใส่เมมนะคะ รองรับ memory นะคะ 64 จิกคลาสสิกนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถปรับได้ตามมุมมองที่ลูกค้าต้องการนะคะ